ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะ
โดนถามแน่อาจารย์ โดนถามแน่เรื่อง ครับผมเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในวันนี้นะครับคณะกรรมาธิการการต่างประเทศของวุฒิสภานะครับได้จัดการสัมมนาเรื่องสิทธิบัตรยาภายใต้ FTA ไทย EU นะครับหรือสหภาพยุโรปนะครับโอกาสหรืออุปสรรคในการเข้าถึงยาของประเทศไทยครับ วันนี้นะครับกับผมดร.โสพลมโนมยานะครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนะครับขอเรียนให้ผู้สื่อข่าวทุกท่านได้ทราบว่าตามที่คณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภานะครับได้มีการพิจารณาศึกษาการเจรจาตกลงการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรปในวันนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลครับที่จะยกระดับมาตรฐานของประเทศโดยรัฐบาลพิจารณาศึกษาถึงผลประโยชน์และผลกระทบที่ประเทศไทยจะได้รับจากการทำความตกลงดังกล่าวพบว่าสิทธิบัตรยาซึ่งอยู่ภายใต้ประเด็นทรัพย์สินทางปัญญาเป็นประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญครับมีความอ่อนไหวและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางยาของประเทศไทยนะครับและการเข้าถึงยาของประชาชนชาวไทยซึ่งจากการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการพบว่ามีประเด็นที่ น่าห่วงใยและก็กังวล อยู่ 4 ประการนะครับประการแรกก็คือในเรื่องของสิทธิบัตรยาครับโดยปรากฏข้อเสนอของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับการขอขยายเวลาของสิทธิบัตรออกไปเป็นจาก 20 ปีเพิ่มไปอีก 5 ปีครับซึ่งอาจทำให้ยาของเราเนี่ยครับมีราคาแพงและสามารถอยู่ในตลาดได้นานขึ้นนะครับส่งผลให้การผลิตยาใหม่ ที่ถูกกว่าจะเกิดขึ้นได้ช้าลงครับและอันที่2ก็คือเรื่องการผูกขาดข้อมูลทางยาที่เรียกว่า Data Exclusivity นะครับซึ่งอาจจะเป็นการปิดกั้นการผลิตยาชื่อสามัญ ส่งผลให้ต้นทุนการรักษาพยาบาลของประชาชนในประเทศไทยเนี่ยครับเพิ่มสูงขึ้นครับ และอันที่ 3 ก็คือการจำกัดการใช้มาตรการบังคับใช้สิทธิบัตรยาที่เรียกว่า compulsory license นะครับหรือ CL ที่พวกเรารู้จักกันดี ซึ่งอาจทำให้รัฐเนี่ยครับไม่สามารถจัดหายาในกรณีฉุกเฉิน หรือในภาวะโรคระบาดได้อย่างทันท่วงทีครับ และสุดท้ายนะครับ การขออนุสิทธิบัตรจากการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของสูตรยาที่เรียกว่า Evergreening Patent เนี่ยครับอาจนำไปสู่การผูกขาดทางการตลาด โดยไม่ก่อให้เกิดนวัตกรรมที่แท้จริงครับนะครับ จากข้อกังวลดังกล่าวนะครับของคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ได้ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และเล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดให้มีการสัมมนาในวันนี้ขึ้น ภายใต้หัวข้อเรื่องสิทธิบัตรยา ภายใต้ FTA ไทยสหภาพยุโรป เป็นโอกาสหรือเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงยาของไทยกันแน่นะครับ และในวันนี้นะครับเพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอข้อมูล ข้อเท็จจริง และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสิทธิบัตรยาภายใต้ความตกลงการค้าเสรีไทย สหภาพยุโรป โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์กับประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับ มาจากหลายภาคส่วนด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเอกชน และในส่วนของราชการ ในส่วนของ ภาคราชการนะครับ ในวันนี้ก็ได้เชิญกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กรมทรัพย์สินทางปัญญา สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา องค์การเภสัชกรรมนะครับ ในส่วนของภาคเอกชนนะครับ เราก็ได้เชิญสมาคมผู้วิจัยและผลิตภัณฑ์เภสัชนะครับ ที่เรียกว่าพีมาแล้วก็สมาคมไทยอุตสาหกรรม ผลิตยาแผนปัจจุบันนะครับ ที่เรียกว่า TPMA นะครับ แล้วก็มีหน่วยงานFTA Watch นะครับ ร่วมเป็นวิทยากร อันจะนำไปสู่ข้อเสนอแนะต่อฝ่ายบริหารครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับผลลัพธ์ในการจัดสัมมนาในวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้ท่านสวพรชัยนะครับ เลิศวิทยาพันธ์ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา และก็เป็นรองเลขานุการคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ ได้ให้รายละเอียดกับท่านผู้สื่อข่าวครับขอเรียนเชิญท่านพรชัยเลยครับ
ครับ <coughs> สวัสดีผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับกระผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาครับ วันนี้ผมก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ตลอดจนผู้สัมภาษณ์คนที่มาเป็นวิทยากรทั้ง 7 ท่านนะครับ จากทั้งหน่วยงานของรัฐบาล แล้วก็หน่วยงานของเอกชนด้วย ผมขออนุญาตสรุปประเด็นนะครับ ที่เราได้จากการสัมมนาในวันนี้ออกเป็น 3 ประเด็นใหญ่ ๆ ด้วยกัน ประเด็นแรกเนี่ยก็คือทุกหน่วยงานเห็นตรงกันครับว่าสิทธิบัตรยาเป็นหนึ่งในประเด็นที่อ่อนไหวแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ บางหน่วยงานเขาใช้คำว่าเป็นประเด็นแดงก่ำเลยนะครับสำหรับประเทศไทยในการเจรจา EU FTA นะครับซึ่งรอบที่ 5 จะมีขึ้นที่กรุงบรัสเซลส์นะครับประเทศเบลเยียมในช่วงปลายเดือนนี้ก็เท่ากับว่าสัมมนาของเราจัดขึ้นได้จังหวะมากๆเลยเพราะว่าข้อมูลที่ได้จากการสัมมนาในวันนี้ก็เชื่อว่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยตลอดจนหน่วยงานรัฐบาลอื่นๆอย่างเช่นกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับแล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะเป็นตัวแทนที่จะไปเจรจาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิบัตรยาเนี่ยก็จะได้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์จากการสัมมนานี้ไปใช้ประกอบการเจรจาบนโต๊ะเจรจาครับ ประเด็นที่2นะครับก็คือทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยก็มีความเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าในเรื่องของสิทธิบัตรยาเราถอยไม่ได้นะครับทาง EU เนี่ยก็มีข้อเสนอนะครับหลักๆ2ข้อด้วยกันข้อแรกก็ตามที่เมื่อสักครู่นะครับท่านประธานโสพลได้พูดไปแล้วเรื่องที่พยายามจะยืดเวลาของสิทธิบัตรยานะครับจาก20ปีออกไปเป็น25ปีนะครับโดยอ้างว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีความล่าช้าในกระบวนการการพิจารณาขึ้นทะเบียนยานะครับก็เลยจำเป็นจะต้องให้ระยะเวลาคุ้มครองสิทธิบัตรยาหลังจากที่ทางยาประเภทไหนได้ขึ้นทะเบียนยาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า15ปีไม่อย่างนั้นเขาจะยืดไปได้อีก5ปีตรงนี้ก็พูดง่ายๆว่าจะยืดระยะเวลาของสิทธิบัตรยาจาก20ปีไปเป็น25ปีนั่นแหละอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประเด็นเรื่องของการปกป้องข้อมูลยานะครับหมายความว่ายาไหนเนี่ยที่มีการทดลองทดสอบความปลอดภัยแล้วในต่างประเทศนะครับแล้วมาจดสิทธิบัตรในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยยังไม่สามารถจะใช้ข้อมูลความปลอดภัยในการทดสอบทดลองยาในการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยได้เป็นเวลา X ปีซึ่ง X เนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับว่าไปเจรจากันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งทางที่ประชุมแล้วก็การสัมมนาในวันนี้เนี่ยก็ได้ข้อสรุปตรงกันว่าทั้งสองข้อประเทศไทยไม่ควรจะถอยนะครับหรือว่าถ้าเกิดควรจะถอยเนี่ยก็ควรจะถอยภายใต้ข้อแม้ที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียประโยชน์น้อยที่สุดแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยไทยก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนนะครับกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิบัตรยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบสิทธิบัตรที่ตอนนี้นะครับทางกฤษฎีกากำลังพิจารณาอยู่นะครับในเรื่องของนิยามของคำว่าขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้นหรือว่า inventive step เนี่ยเราจะต้องนิยามอย่างไรนะครับเพื่อให้เป็นนิยามของประเทศเราเพื่อที่จะป้องกันมิให้การที่บริษัทต่างชาติเนี่ยพยายามใช้เทคนิคต่างๆมาต่ออายุสิทธิบัตรออกไปเรื่อยๆหรือที่เรียกกันว่า evergreening patent เนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยเพื่อรับรองความมั่นคง ทางยาของประเทศไทยนะครับตลอดจนทำให้วงการสาธารณสุขในประเทศไทยเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้โดยที่ค่าใช้จ่ายไม่สูงขึ้นแม้ว่าไทยจะเซ็นFTA กับ EU แล้วก็ตามครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้อุตสาหกรรมยาของเราเนี่ยสามารถตั้งไข่ได้นะครับทำให้มีบริษัทยาสามัญมากขึ้นนะครับแล้วก็มีข้อเสนอที่จะให้ องค์กรเภสัชกรรมเนี่ยที่ตอนนี้เป็นผู้ผลิตยาสามัญหลักในประเทศของเรานะครับ ปรับตัวเลื่อนขึ้นไปเป็นองค์กร R&D เป็นองค์กรค้นคว้าวิจัยและพัฒนา ในขณะที่เปิดโอกาสให้ผู้ผลิตยาสามัญในประเทศไทย บริษัทต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาผลิตยาสามัญต่างๆมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นที่เราได้รับนะครับจากการสัมมนาในวันนี้ครับ ครับไม่ทราบท่านสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามอะไรไหมครับ
งั้นจบเลย
ครับถ้าเกิดไม่มีผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์แลนะครับศาสตราจารย์แลขึ้นมาพูดปิดอะไรสักเล็กน้อยครับ
ครับ <coughs> ผมคิดว่า โดยหน้าที่ในฐานะที่เป็นองค์กรนิติบัญญัติเนาะ เราต้องพยายามที่จะตรวจสอบการทำงาน ของ ฝ่ายบริหาร เพื่อให้เป็นประโยชน์ สูงสุดนะฮะกับประเทศตามระบบประชาธิปไตยที่มีการ ตรวจสอบถ่วงดุลนะครับแล้วก็เราจะทำหน้าที่ นี้ให้มันดีที่สุดตลอดระยะเวลาที่เราดำรงตำแหน่ง นะฮะเราจะทำ สิ่งเหล่านี้นอกจากให้เป็นประโยชน์แล้วให้โปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบได้ ขอบคุณทุกท่านในฐานะที่จะเป็นสื่อที่ถ่ายทอดความตั้งใจ ผลงานแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทย ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นะคะเป็นการ แถลงเกี่ยวกับ สิทธิบัตรภายใต้ FTA นะคะคุณผู้ชม อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามี
กกตเขาบอกว่าเขาแจ้งคดีเรื่องของมาตรา 77 วงเล็บ 4 คือหลอกให้คนอื่นเชื่อด้วย เรา ได้ไปรับทราบกันหรือยังครับ
ยังไม่ได้แจ้งอะไรมา
แต่ว่ามี
ก็มีสอบถามเป็นหนังสือสอบถามมาแล้วก็ชี้แจงกลับไป
กังวลไหมครับหมอเกต
ไม่กังวลค่ะก็มั่นใจใน ความยุติธรรมแล้วก็ของกกตทั้ง7ท่านนะคะ
ได้เตรียมหลักฐานอะไรที่จะไปชี้แจงไหมครับถ้าเกิดมีการเรียกไต่สวนขึ้นมาจริงๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ก็พร้อมค่ะ ไม่ค่ะ แล้วขอกำลังใจด้วยนะคะ <laughs>
แล้วเรื่องคดีของ DSI มันส่งผลต่อการทำหน้าที่สวไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
ยังไม่กังวลในเรื่องของคดีใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอีก3 เดือนเขาเรียกมาสอบปากคำทีละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่กังวลค่ะ
ตอนนี้มีความ ต้องการที่จะผลักดันในประเด็นไหนไหมครับในเรื่องของกรรมาธิการต่างประเทศเป็นพิเศษ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในกรรมาธิการต่างประเทศนะคะก็มีหลายเรื่องที่จะผลักดันเดี๋ยวก็รอดูต่อไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีงานออกมาอีก เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของทั้งกรรมาธิการทุกๆท่านนะคะ ของกรรมาธิการต่างประเทศแล้วก็บริหารราชการแผ่นดินค่ะ
ที่สังคมภายนอกเขาเริ่มตั้งข้อสงสัยถึงที่มาของสวว่าเอ้ยตกลงทำไมเป็นคดีมีการฟอกเงินมีการฮั้วกันจริงไหมเนี่ยมีอะไรที่อยากจะชี้แจงให้สังคมเกิดความเข้าใจที่มันถูกต้องมากขึ้นไหมครับเกี่ยวกับสวชุดนี้ครับ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติหรือว่าผิดทางด้านไหนเลยนะคะก็อยากให้ทุกๆท่านเข้าใจแล้วก็คอยให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะพวกเราก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อประชาชนค่ะ
มาอย่างถูกต้องตามกระบวนการแบบโปร่งใส
มาอย่างถูกต้องตามกระบวนการตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ
ที่บอกว่าจริงๆแล้วมันมีข้อมูลบอกว่ามีนายทุนพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังของสวบางกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอเกศชี้แจงว่าไงคะ
อันนี้ไม่ทราบเลยแล้วก็ไม่ ทราบเลยค่ะไม่เป็นความจริงหรอกค่ะ
ในกลุ่มก๊วนของคุณหมอเกศก็คือว่าไม่ได้อยู่ค่ายสีน้ำเงิน
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ทุกๆท่านก็มาตามกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะอยากให้ทุกๆประชาชนทุกท่านก็เข้าใจด้วยแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยเนาะ
ที่ผ่านมาเรื่องที่เกิดระหว่าง DSI แล้วก็สวเนี่ยมีการโต้กันไปโต้กันมาตรงนี้คุณหมอได้มีการโฟกัสบ้างไหมให้ความสำคัญเรื่องนี้บ้างไหมครับ
จริงๆก็ปล่อยไปตามกระบวนการตามยุติธรรมอะค่ะเราก็เชื่อมั่นในกระบวนการทางยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้องค่ะ
ได้ติดตามสนใจไหม
อย่างในกลุ่มสวเองอะค่ะได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหมคะเกี่ยวกับคดีความต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ก็มีนิดหน่อยนะคะแต่ว่าทุกท่านก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรค่ะ
เห็นว่ามีสวเป็นร้อยท่านเลยครับที่ไปยื่นเอาผิดท่านทวีสอดส่องกับปปชหมอเกตเป็นหนึ่งในร้อยชื่อไหมครับที่ได้ไปร่วมลงชื่อด้วย
เป็นไหม
ก็ต้องลองดูนะคะจริงๆก็ จริงๆพวกเราอะทำตามกระบวนการตามกฎหมายนะคะแล้วก็ทำตาม สิ่งที่ถูกต้องค่ะไม่ต้อง ตรวจสอบได้แล้วก็ไม่อยากให้ทุกท่านกังวลน่ะค่ะแล้วก็อยากให้ทุกท่านอะให้กำลังใจพวกเราด้วยเพราะว่าถ้าสังเกตก็คือพวกเราตั้งใจทำงานกันจริงๆค่ะ
แต่ว่าก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ไปยื่นที่ปปชให้ตรวจสอบท่านทวีใช่ไหมคะ
ลองเช็กดูนะคะ <laughs>
โอเคครับโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่ะตั้งแต่ต้น มา ตั้งแต่ต้น โน้ชัดตั้งแต่เริ่มอ่ะ ใช่
ฮะ FTA
ไม่ได้ที่แกเดินหนีออกมาไง
ยาไม่เอา
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมในส่วนของสวเกตกมลค่ะต้องเรียกได้ว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคุณผู้ชมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ทางสว เกตกมลนะคะคุณผู้ชมได้ เรียกได้ว่ามาพบปะกับสื่อมวลชนนะคะแล้วก็ตอบคำถามข้อสงสัยคือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมทางประธานกกต.ก็บอกว่าในส่วนของคดีของหมอเกตเองนะคะคุณผู้ชมจะมีการพิจารณาเสร็จสิ้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเสนอต่อที่ประชุมของกกต.นะคะคุณผู้ชมในช่วงเดือนเมษายนหรือว่าช่วงเดือนหน้านี้แล้วก็มีประเด็นที่จะต้องสอบเพิ่มด้วยแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปตามกระบวนการซึ่งหมอเกตเมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงคดีนี้นะคะคุณผู้ชมบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้กังวลนะคะกับกรณีนี้แล้วก็ยังไม่ได้เรียกไปสอบเพิ่มแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดมีการเรียกไปสอบประเด็นต่างๆเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมก็ พร้อมนะคะที่จะนำพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยค่ะไปชี้แจงต่อทางกกต.แล้วก็ยอมรับนะคะว่าไม่ได้กังวลมีการสอบถามด้วยนะคุณผู้ชมถึงคดีหัวสวที่ตอนนี้เนี่ยก็มีการพิจารณากันอยู่ซึ่งทางหมอเกตเองค่ะก็ยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าในส่วนของสวเองก็มีการพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรนะคะในทุกๆเรื่องแล้วก็ยืนยันที่มาของสวเนี่ยนะคะถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อุบตอบด้วยว่าเป็นหนึ่งในรายชื่อ100 กว่าคนที่ ส่งไปร้องปปช.นะคะเรื่องของมาตรา 157 นะคะพฤติกรรมของ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือไม่แล้วก็จะต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็หมอเกตบอกว่าขอ ประชาชนทุกคนนะคะให้กำลังใจตนเองด้วยนะคะในการทำหน้าที่ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะคะที่ทางหมอเกตเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะหลังจากที่มีเรื่อง ของคดีที่อยู่ที่ทางกกต.แล้วก็เรื่องของคดีหัวสวด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามได้นะคะที่ The Reporters ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางด้วยนะคะช่วงนี้ดิฉันณัฐพรสร้อยจำปาค่ะแล้วก็คุณสุทธิดานะคะบุญมณีนะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะ